กราบสวัสดีครับผมพบกับผมออฟเช่นเคยนะครับผมกับมือใหม่หัดซิ่ง EP 5 นะครับผมหลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำให้ทุกคนรู้จักกับเกม DRIVECLUB ที่เป็นเกม Exclusive สำหรับ PlayStation 4 ไปนะครับคราวนี้เราก็มาสานต่อความมันนะครับกับตำนานซิ่ง DRIVECLUB ในมือใหม่หัดซิ่ง EP 5 นะครับผมเอาละไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปที่ Drive กันได้เลยครับผม แล้วก็เลือกไปที่ฝั่ง DRIVECLUB ปกตินะครับ แล้วก็ทัวร์ คราวที่แล้วเนี่ยเราเลือกเบนซ์เป็นหลักนะครับแล้วก็ได้เล่นเจ้า Mini Cooper แถมพ่วงไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคราวนี้เราจะเล่นอะไรนะครับคราวที่แล้วด่านนี้กับด่านนี้2ด่านนี้เราได้เล่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นในด่านนี้เลยดีกว่านะครับผม ฟึบ อันนี้น่าจะเป็นแบบจับเวลานะครับ รถที่ให้เลือกก็จะเซตคล้ายๆกับคราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเรากลับมาใช้บริการเจ้า Mini Cooper เหมือนเดิมดีกว่าเพราะว่าคราวที่แล้วเราชูเจ้าเบนซ์เป็นหลักนะครับแล้วก็ Mini Cooper เนี่ยจะดูเป็นรองๆสักหน่อยหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะชูเจ้า Mini Cooper เป็นหลักนะครับและเช่นเคยนะครับเหมือนกับ EP ที่แล้วนะครับเราจะทำการแข่ง2รอบโดยรอบแรกเราจะเป็นการโชว์รถทั้งคันส่วนรอบที่2เนี่ยเราจะเล่นให้เห็นมุมมอง cockpit ด้านในนะครับโดยอาจจะมีการเปลี่ยนด่านหรืออาจจะมีการเปลี่ยนคันก็เป็นได้นะครับผมเอาละฮะไปลุยกันเลยดีกว่า ชึบ มานี่ พร้อมลุยครับผมพร้อมลุย นี่ยังสวยอะยังสวยอะจริงๆด่านคราวนี้น่าจะเป็นกลางวันแล้วนะไม่ได้เป็นกลางคืนเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะครับนี่สวยงามเลยไปเริ่ม เปลี่ยนมุมมอง นี่มามุมมองนี้เลย กลางวันสวยชัดเจนครับ ที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือวิ่งไปให้ถึงเวลาที่กำหนดให้ได้นะครับ target คือเท่าไหร่นะ3นาที5วิใช่ไหม งั้นเราต้องขับอย่างมีสติหน่อยละ อันนี้ไม่ได้แข่งกับใครนะครับวัดใจกับตัวเองล้วนๆ วิวทิวทัศน์มัน สวยดีเหลือเกินนะฮะ โอ้โอ้โอ้ Holy shit โอ้โหเมื่อกี้รถสวยๆอยู่ รอยเต็มแล้วตอนนี้ ตอนนี้วิ่งไปได้เกือบ 40% แล้วนะ โอ้ดริฟต์ ทำให้ได้ ตอนนี้มาครึ่งทางแล้วนะครับผมกับ1นาที40วิ ดิฟโชว์หน่อย รู้สึกมันแบบ ภูมิทัศน์มันแบบสวยมากฮะ วิวนี่คือดีงาม อู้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  เกือบไปแล้วจะทันเวลาไหมหนอ ตอนนี้ 75% แล้วครับ กราฟิกแสงเงานี่สุดยอดมากเกมนี้ฮะ เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ปาดช้าไปนิดนึงครับ ไม่กี่วิฮะไม่กี่วิ แหม่ช้าไป3วินิดๆนะครับ บ้าจริงเชียว เสียดายนะทำไม่ถึง target แต่โอเคฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป continue กันต่อนะครับผม เมื่อกี้ก็เรียกว่าเป็นการแข่งแบบจับเวลานะครับก็ถือว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียว ต่อไปเราไปเจ้าอันนี้ดีกว่า Hot Hatch Cab ใช่ไหม ผมขออนุญาตไอนะ <coughs> ขออภัยสำหรับท่านที่ใส่หูฟังด้วยนะครับผม มาไปลุยกันเลย เมื่อตะกี้เราขับเจ้า Mini Cooper ไปแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราจะเน้นมุมมองที่เห็น cockpit เพราะฉะนั้นแล้วเราไปที่ เจ้า Audi A1 กันดีกว่านะครับผมไป อ่ะ ปั๊บ ไป พร้อมลุยครับผม อันนี้น่าจะเป็นแข่งแบบคล้ายๆเหมือนทัวร์นาเมนต์รู้สึกว่าจะไม่ได้แข่งแค่อย่างเดียวด้วยแข่งหลายด่านด้วยนะครับ โอ้เป็นอีเวนต์ใหญ่เลยงั้นเราก็ต้อง ภาพงามจัดเลยฮะแต่ว่าเราต้องเป็น cockpit ก่อนเนาะ ไป ลุยครับผม โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ sorry sorry ตอนนี้เราที่สองแล้ว แซงเจ้าที่หนึ่งให้ได้ มีการเบียดนะ โอ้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  นี่ยังดีนะครับไม่ใช่ช่วงเวลาที่ฝนตกถนนก็ยังไม่ได้ลื่นอะไรมาก ยังถือว่ายังขับง่ายอยู่ พยายามประคองให้เป็นที่หนึ่งไปได้ตลอดนะครับเพราะตอนนี้ผ่านไปเกินครึ่งสนามแล้วไอ้ที่สองก็จี้ตูดลงมาติดๆแล้วฮะตอนนี้ โอ้ 85% แล้วครับ ไกลแล้วไกลแล้วไกลถึงเส้นชัยแล้ว แสงเงาสุดยอดมากครับ ไกลแล้ว ไกลถึงเส้นชัยแล้ว ตรงข้างหน้าเท่านั้นครับผมไปยาว คืบที่หนึ่งครับผม เรียบร้อยนะฮะ งั้นเราจะตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไหม หรือยังไงดีแต่เพราะมันเป็นทัวร์นาเมนต์ไหมงั้นคลิปนี้จะยาวกว่าคลิปที่แล้วหน่อยนะฮะหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะยิงยาวให้จบทัวร์นาเมนต์นี้เลยดีกว่านะฮะไป ถือว่า service กันหน่อยมันจะมีน่าจะ3ทัวร์นาเมนต์นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ จากทีแรกที่ผมจะ ชู Mini Cooper เป็นหลักหรือว่าคลิปนี้เราจะชูออดี้เป็นหลักกันแน่เนี่ย ไหนๆก็ไหนๆนะฮะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมุมมองให้เห็นเต็มคันหน่อยกันแล้วกัน นี่อันลุย ไป บ้าบอจริงเชียวนะจะ service Mini Cooper กลายเป็นออดี้ได้ซีนไปนะครับผม โอ้ผมชอบมากเลย แสงเงามันคือได้มากอะ มองผ่านๆนึกว่าแบบโอ้ my god เมื่อกี้เมาส์เพลินไปหน่อย คือจะบอกว่าเมื่อกี้มองผ่านๆคือแบบนึกว่าแบบเราดูการแข่งขันรถแบบจริงๆเลยเพราะว่าภาพมันสวยงามมากจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะลังท้ายแล้วที่5แล้วนะ บ้าจริงบ้าบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย โอ้แม่เจ้า อันนี้ก็เป็นการแข่งเอาอันดับเหมือนเคยนะฮะ ทำไมรถมันเป๋ง่ายจังเลย ชนเป็นชนฮะนาทีนี้3แล้ว ดิฟให้เด็กมันดู โอ้พระเจ้าโทษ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  sorry โอ้ รถ ขอโทษนะเสียงสูดจมูกเมื่อกี้พอดีน้ำมูกจะไหลฮะ <laughs> ไปเราต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ มันกดกันแบบไม่ยอมเราเลยอะ ดีฮะ AI มันต้องท้าทายอย่างนี้แหละ มาที่สองแล้ว ไม่ยอมแพ้แน่นอน ใช่แล้ว ฉันได้กลิ่นที่หนึ่งแล้วนะ <laughs> วันนี้วิ่งเหยียบ200แล้วเนี่ย200กว่าแล้วเนี่ยตามไม่ทันอีก โอ้แม่เจ้า ทำไมรู้สึกเหมือนบังคับไม่ได้เลยเนี่ย รู้สึกเหมือนบังคับไม่อยู่เลยเมื่อกี้หรือว่าเจอ ABS เข้าไป หรือยังไง ตาเอ้ยหรือว่ารอบนี้เราจะได้เป็นที่สองกันเนี่ย บ้าจริง ไม่นะ สงสัยมีแววเป็นที่สองแน่เลยฮะรอบนี้ บ้าจริงเชียว โอ้แม่เจ้า ผมไม่อยู่แล้ว กดคันเร่งไว้กดคันเร่งไว้เร็ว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  ขายแล้วขายแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดใจนึงเร็ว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  เร็วเร็ว ไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ยโอ้ ได้ที่สองนะฮะ ก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่แต่รู้สึกว่าแบบ มันมีการปัดแล้วก็อะไรพอสมควรเลยผมรู้สึกว่ารอบนี้การบังคับรถเนี่ยมันแปลกๆไปสำหรับผมนะฮะมันไม่เหมือนรอบตะกี้เลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาให้จบทัวร์นาเมนต์นะครับผม โดยอีกด่านหนึ่งก็จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ไป ลุยต่อครับลุยต่อ ยาวเฉยคลิปนี้ยาวเฉย <laughs> อ้าวจบแล้วเหรอมีแค่2ด่านเหรอหรือยังไง อ้าวโอเคฮะสรุปมีแค่2ด่านตกใจหมดนึกว่ามี3ด่านนะทีแรกไม่รู้ไปดูท่าไหนนึกว่ามี3นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกและก็มันไปกับมือใหม่หัดซิ่ง EP 5 นี้นะครับผมก็เดี๋ยวพบกันครั้งต่อไปก็จะเป็น EP ที่ 6 ก็น่าจะยังอยู่ที่ DRIVECLUB อยู่นะครับผมก็เราก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆเลยไล่ตามด่านไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็รอปลดล็อกรถใหม่ไปเรื่อยๆเนาะเราจะได้เห็นรถเจ๋งๆคูลๆมากมายนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย